นะครับคอยใส่ไปเรื่อยๆนะครับผู้ใดมีปัจจัยก็เตรียมไว้ นะครับผู้ใดมีข้าวสุกอย่าเพิ่งใส่ นะครับมันสิมาปนกัน กับ แมน กำนันที่ย่างออกก่อนผู้ใดมีเงินกับป้อนลงป้อนลงผู้ละ500 600กับป้อนลงโลด เอา
ใครบ่ต้องย้อนใส่บาตร
คันว่าถามว่าสิใส่จักบาทเนาะ
สิรับต่างหาก มันจังสิบ่แตก ใส่แต่
มันยืมกันบ่ได้เฮ็ดบุญ มันยืมเงินกันบ่ได้เฮ็ดบุญเพราะว่าก็ได้มา20 บาทด้วยกัน
เขาใส่ในบาตรง่ายแต่ว่า
นะครับตอนนี้ทาง พระคุณเจ้านะครับกำลัง ออกรับบิณฑบาต นะครับพี่น้องก็ต้องรีบนะครับเพราะว่าการใส่ไข่ไก่มันก็สิเหม็นยากไปจักหน่อยนะครับค่อยใส่นะครับเด้อ นะครับเพราะว่าใส่แล้วทางเจ้าหน้าที่ก็สิฟ้าวเอาไข่ออก นะครับถ้าบ่
รับต่างหากโลด
นมจืดสิไปเต็งไข่มันสิแตก
ผู้รับใครรับต่างหากนั่น ถวายเลยบัตรเขาเนี่ยจังเอาลงนี่นี่โลดผู้รับใครเสียรับต่างหากที่เพราะว่าสิแตก วางไว้
นะครับภาพบรรยากาศ บุญกุศลนะครับภาพบรรยากาศแห่งความอบอุ่น ของพ่อแม่พี่น้องนะครับใน ชุมชนของเฮา นะครับ พี่น้องใส่ไข่บ่ต้องใส่ทีละหน่วยนะครับเด้อ ใส่ห้าเดียวโลด ยกถวายโลดยกถวายเป็นขันโลด แนวอื่นเป็นทยอยใส่เอา ใส่ทีละหน่วยมันเก็บออกบ่ทนเนี่ย ไข่บ่แตกมันผิดปกติแล้วล่ะมีแต่ไข่ต้มนะ ถ้ารุ่นต้มมากกว่าคุณหมอ ถ้ารุ่นต้มออกบ่ เอาคนว่าไข่ดิบนั่นล่ะถูกต้องแล้วครับผมถ้าต้มแล้วมันจะได้แจกให้กินหมดทุกคนเอง
เพิ่นว่าใครใส่ที่หลัง
ไปใส่ที่หลังบ่ ใส่ที่หลังบ่
นะครับตอนนี้ทาง พระคุณเจ้านะครับกำลัง ออกรับบิณฑบาตนะครับจากพ่อพี่น้องเฮา ใน การออกบิณฑบาต ถนนสายวัฒนธรรมนะครับผู้ใดมีปัจจัยก็เตรียมไว้นะครับเด้อ นะครับทางท่านกำนันเฮา ก็เป็นผู้ ออกย่างออกก่อนนะครับในการรับบิณฑบาต ปัจจัยจากพ่อแม่พี่น้อง นะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ ผู้ซอยผู้นำชุมชน ในชุมชนของเขานั่นแหละซอยกัน นะครับ ผู้ใดแล้วแล้วใส่บาตรแล้วแล้วก็ไปซอยแยกสิ่งของนำกันเด้อนะครับ ผู้ใดอยู่ต้นทางที่แล้วแล้วนะครับ ที่เป็นอสมที่เป็นผู้ซอยเฮาเนี่ยล่ะนะครับบ่แม่นว่าตั้งแต่หมู่2หมู่3เด้เป็นเจ้าภาพนำกันหมดตำบลเด้มื้อนี้
ศาลาพุ่นศาลาพุ่น ปูสาดไว้ใส่
นะครับขอบคุณพี่น้อง
นั่งไหม
ที่ให้ความร่วมมือเนาะนะครับ หลังจากพี่น้องใส่บาตรแล้วก็รอรับพรก่อนนะครับเด้อนะครับร่วมอนุโมทนาร่วมมอบสิ่งของนะครับนำกันสักก่อนมอบสิ่งของให้กลุ่มเป้าหมายของเฮาซึ่งความหวังนะครับในการเพิ่มพัฒนาการเด็กของคนจังหวัดอุบลลูกๆจังหวัดอุบลของเฮากันนะแต่กันเฮาก็เฮ็ดตามสุดความสามารถเฮานั่นนะครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับในชุมแบ่งเศร้าไปวัดเด้อมึงว่าซั่นแบ่งร้อยกูสิไปเซเว่นว่าซั่นมันแม่นของเขาอีหลีตัวนี้เนาะบ่แม่น TikTok เขาเว้ากันแบ่งเศร้าว่ามึงไปวัดมึงไปวัดนะฮะแบ่งร้อยแบ่ง500กูสิไปเซเว่นกูสิไปเข้าโลตัสว่าซั่นเอ้าเงินก็เว้าเป็นนะครับขอบคุณพี่น้องเฮานะครับที่ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมเพิ่มพัฒนาการเด็กนะครับให้สมวัยซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับเป็นการเปิดโครงการก็ว่าได้นะครับที่วัดคูขาดเฮานะครับในมือนี้ก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องเฮาในชุมชนตำบลหนองเลานั่นแหละนะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็ได้รับเมตตานะครับจากท่านพระครูใบดีกาสังทองนะครับท่านพระครูจันทศิลานุวัฒน์ท่านพระครูอดุลธรรมประสิทธิ์นะครับแล้วก็ท่านพระอธิการไพบูลย์สุเมโธพร้อมคณะสงฆ์ตำบลหนองเลาเฮานะครับมาเป็นสะพานบุญมาเป็นผู้ที่มาเป็นประมุขประธานเป็นเสาหลักนะครับในการขับเคลื่อนโครงการให้พวกเฮาชาวตำบลหนองเลานะครับในทุกเดือนเฮาก็สิมีภาพบรรยากาศแบบนี้ล่ะนะครับบันทึกไว้นะครับบันทึกไว้ในเขตพื้นที่ตำบลหนองเลาของเฮานะครับก็สิมีภาพบรรยากาศทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรม เสริมพัฒนาการเด็กนะครับ ด้วยกลไกการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนนะครับ ขึ้นทุกเดือนนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับ หลายหม่องนะครับที่เพิ่นเฮ็ดแล้วประสบผลสำเร็จ ประสบผลสำเร็จเรื่องของพัฒนาการของเด็กน้อยนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนที่คณะผู้นำนะครับ คณะเจ้าของโครงการนะครับ ไปเบิ่งงานมาแล้วนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดแล้วประสบผลสำเร็จ เรื่องของความสมัครสมานสามัคคี เรื่องของพัฒนาการเด็กนะครับ เด็กน้อยสิได้รับสารอาหารที่เขาต้องการในช่วงอายุช่วงวัยของเขาอย่างสมบูรณ์นะครับ เต็มที่ เพราะว่าเฮากะไปเสริมนี่แหละนะครับ ในส่วนของนมจืด ไปเสริมในส่วนของไข่ไก่ที่มันเป็นสารอาหารที่เด็กน้อยต้องการนะครับ ในวัยนี้นะครับ เฮาก็เป็นส่วนเติมเต็มนะครับ อีกส่วนหนึ่งเนาะนะครับ ครอบครัวเพิ่นก็ดูแลลูกๆของเพิ่นเต็มที่นั่นแหละนะครับ เรื่องของสารอาหารต่างๆนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็มาร่วมต่อยอด มาร่วมเติมเต็มนะครับ ให้กับลูกหลานในชุมชนของเฮา ก็ถือว่าเป็นการก้าวไปอีกก้าวหนึ่งนะครับ ในตำบลหนองเหล่าเฮา ซึ่งมีสโลแกนว่าหนองเหล่าตำบลเข้มแข็ง ซึ่งได้รับรางวัลมาแล้วนะครับ เฮาก็บ่เคยหยุดยั้งนะครับ ในการจัดกิจกรรมร่วมกันในชุมชนนะครับ เฮาก็สิมีกิจกรรมกันทุกปีนะครับ ปีที่ผ่านมาเฮาก็จัดกิจกรรมเรื่องของบ้านวัดประชารัฐสร้างสุขนะครับ เพื่อเกื้อหนุน เพื่อส่งเสริมคนในชุมชนตำบลหนองเหล่า คนในชุมชนตำบลหนองเหล่าที่มีที่อยู่อาศัยบ่มั่นคงปลอดภัย ปี 2569 นะครับ งบประมาณปีนี้ล่ะ เฮาก็ได้บ้านพอเพียงมาอีกแปดหลังนะครับ สิมาสร้างบ้าน มาซ่อมบ้านให้พี่น้องในชุมชนตำบลหนองเหล่านะครับ ที่มีที่อยู่บ่ปลอดภัยนะครับ ได้มีที่อยู่ที่มั่นคงปลอดภัยหลายขึ้นนะครับ ผ่านสภาองค์กรชุมชนตำบลหนองเหล่านะครับ ประสานงานไปทาง พอช. ก็ได้รับงบมาอีกแปดครัวเรือนนะครับ ปีที่ผ่านมาเฮาได้รับงบมาแปดครัวเรือนคือกันนะครับ กะเฮาก็พัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับ ซอยเหลือพ่อแม่พี่น้องเฮาไปเรื่อยๆ ทุกด้านนั่นแหละนะครับ มื้อนี้เฮาก็มาร่วมเสริม สุขภาวะนะครับ ลูกๆหลานๆเฮานะครับ ด้วยกลไกแบบมีส่วนร่วมนะครับ ในพื้นที่ตำบลหนองเหล่าเฮานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเก่านั่นแหละ แต่ว่าเฮาก็มาเพิ่มเรื่องของนมจืดไข่ไก่นะครับ เพื่อเสริมพัฒนาการเด็ก ลูกๆหลานๆของเฮานะครับ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในชุมชนของเฮานะครับ สู่ผู้สู่คน ผู้นำเฮาหลังจากใส่บาตรแล้วร่วมถ่ายรูปอยู่ป้ายนะครับเด้อ บ่ว่าสิเป็นทีม อสม. บ่ว่าสิเป็นทีมผู้นำชุมชนนะครับ ขอภาพนะครับ อยู่หน้าป้ายเนี่ยนะครับ เพื่อเฮาก็สิได้บันทึกภาพนะครับ เป็นโครงการเป็นวัดเป็นวัดไปนะครับ บอกกล่าวเล่าแจ้ง เก้าอี้ผู้ใดนั่งแล้วหยิบกลับคืนไปนำเด้อ <laughs> เอาไปบ้านก็เอาไป คันอยากได้หลาย <laughs> เมื่อวานนะครับ มีอุบัติเหตุนะครับ ที่เกิดขึ้นแถวทางเข้าบ้านสังสร้างนะครับ รถส่งน้ำแข็งวารีเทพนะครับ แหกโค้งพลิกคว่ำ แต่ว่ากะบ่ได้รับอันตรายหลายดอกนะครับ ผู้บาดเจ็บกะบ่ถือว่าเป็นการบาดเจ็บที่สาหัสนะครับ แต่ว่าด้วยรถนะครับที่มันพลิกคว่ำแล้วนะครับ คอนโซลมันมาทับขาไว้ ก็เลยต้องใส่เครื่องตัดถ่างนะครับ เพื่อซอยเอาซอยเหลือถึงต้องการใส่เครื่องมือตัดถ่างนะครับ ออกมาซอยผู้ป่วย ผู้ได้รับอุบัติเหตุนะครับ ก็ผ่านพ้นก็ถือว่าไปได้ดีนะครับ ก็ได้รับบาดเจ็บทางร่างกายนั่นแหละนะครับ บ่ถึงกับเสียชีวิตนะครับ เรื่องของรถ การใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็สำคัญนะครับ ก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนำนะครับ ก็ช่วงนี้ทางท่านพระครูบดีกาสังทองนะครับ คณะสงฆ์ตำบลหนองเหล่า กำลังรับบิณฑบาตจากทุกคนนะครับ ของพ่อท่านเฮานะครับ ขอบคุณขอบคุณเด้อนะครับ พี่น้องเฮาที่มาร่วมกิจกรรมนำกันในมื้อนี้นะครับ ขอบคุณขอบคุณผู้นำทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องในชุมชนของเฮา ขอบคุณพี่น้องชุมชนตำบลหนองเหล่านะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่ให้ความสำคัญและก็มาร่วมในกิจกรรมในมื้อนี้นำกันนะครับ ก็ถือว่าเฮาร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะครับ ในการขับเคลื่อนโครงการต่างๆ เป็นโครงการระดับตำบลของเฮาในมื้อนี้ ให้ผ่านปะพ้นไปด้วยดี ทางอำเภอ เขื่องในเฮานะครับก็สิมี กิจกรรมบุญกุ้มข้าวใหญ่นะครับในวันที่ 28 มกราคมนะครับมื้ออื่นมื้อนี้ นะครับ พี่น้อง เพิ่นก็ขอเข้าเฮือนขอเข้าบ้านละ5 กระสอบ นะครับไปร่วม บุญกุ้มข้าวใหญ่ทาง อำเภอเขื่องในเฮานะครับเพิ่นก็นัดร่วมเข้ามื้ออื่นนะครับวันที่ 27 มื้อนี้ก็จัดเตรียมสถานที่ นะครับในการ จัด บุญกุ้มข้าวนะครับบุญคุณล่าของอำเภอเขื่องใน ซึ่ง ท่านนายอำเภอเขื่องในคนใหม่นะครับเพิ่นก็นำพาในการขับเคลื่อนโครงการ ขับเคลื่อนกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีคือเก่านะครับพี่น้องผู้ใดว่างก็ไปร่วมนะครับเด้อในวันที่ 28นะครับก็จะมีช่วงเช้านะครับทำบุญตักบาตร อยู่ทาง ที่เราจะร่วมกิจกรรมกันไปได้นะครับไปร่วมกิจกรรมในตอนเช้าของวันที่ 28 มกราคมนะครับบุญ กุ้มข้าวใหญ่นะครับอยู่ ทางอำเภอเขื่องในของเฮานะครับตอนนี้ทางพระคุณเจ้านะครับกำลัง เคลื่อน นะครับกำลังเคลื่อน ไป เรื่อยๆนะครับกับกำลัง ฮอดจุดเป้าหมายแล้ว นะครับซึ่งพี่น้องมาร่วมกิจกรรมมื้อนี้กันประมาณ เกือบ500คน นะครับตามการประเมินด้วยสายตาเนาะ นะครับก็ถือว่าพี่น้องเฮาให้ความสนใจนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับเข้าสุกนะครับเดี๋ยวพระคุณเจ้าเพิ่นบิณฑบาตแล้ว นะครับก็ นิมนต์เพิ่นตั้งบาตรไว้โต๊ะเฮาก็จะไปใส่ข้าวสุกทีหลังนะครับมันเป็นที่บ่ได้สมกันนะครับกับ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับที่เฮาเตรียมมาไว้นะครับ ผู้นำเฮาก็ไปซอยกันคัดแยกนะครับเด้อนะครับมันจังสิแล้วไวนะครับคัดแยกสิ่งของแล้วก็บรรจุ นะครับใส่ลงใส่ถุงไว้ นะครับแยกใส่ถุง นะครับเป็นชุดเป็นชุดไว้นะครับเฮาก็สิ ได้ นำ แจกนำผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่นั่นล่ะนะครับคันมันเหลือ มันหลายก็ให้หมู่ละหลายถุงคันมันน้อยก็ให้ตามส่วนนั่นล่ะนะครับ แบ่ง แยกกันไปนะครับปันกันไปแต่ละเทื่อแต่ละท่านนะครับ ก็ ซอยกันแบบนี้มันก็จะสิ บรรลุ วัตถุประสงค์นะครับอย่าง ด้วยความสมัครสมานสามัคคีนะครับตอนนี้พระคุณเจ้า ก็ น่าสิ้นสุดนะครับในการ รับบิณฑบาตแล้วนะครับหลังจากนั้นก็